เรื่องราวในวันนี้นะครับจะแสดงให้เห็นว่าชาติไทยเนี่ยเป็นชาติที่สร้างสรรค์ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะรู้ว่านรกเนี่ยเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่น่ากลัวนะ แต่ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนั่นเลยรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวนรกตามคติความเชื่อของคนไทยกันที่เรียกได้ว่านรกของฝรั่งนี่เนี่ยชิดซ้ายกันเลยทีเดียวแหมก็มาเล่นพิถีพิถันซะแบบ จะทรมานกันหรือจะพิสดารกันยังไงเราก็ลองมาฟังกันดูเลยนะครับเนื้อหาในวันนี้นะครับแอดก็ได้ไปหยิบยกมาจากเรื่องราวของพระมาลัยท่องนรกครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่แต่ละคนน่าจะได้เรียนกันในห้องเรียนมาแล้วเนอะแต่ว่าในบทเรียนเขาเนี่ยเขาไม่เขียนกันว่ามันโหดขนาดไหนไงดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเรื่องราวอะไรดาร์กๆที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนเนี่ยนะครับเพื่อนๆมาถูกที่แล้วฮะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันกับนรกที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีกว่านั่นก็คือนรกกระทะต้มสุกครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่กระทะอย่างเดียวอย่างที่เราเข้าใจกันนะมันมีการแบ่งประเภทของกระทะด้วยก็คือหนึ่งนรกโลหะกุมพีหรือที่เรียกง่ายๆว่านรกกระทะเหล็กครับ จะมีลักษณะเป็นห้องขนาดกว้างที่มีกระทะเหล็กสีดำขนาดใหญ่ราวๆกับภูเขาลูกย่อมๆเลยตั้งอยู่กลางห้องครับและมันก็จะมีเตาไฟแบบเดือดๆปุดซึ่งความร้อนนี้เนี่ยก็ว่ากันว่าร้อนไปขนาดที่พระมาลัยที่มาเยือนนรกเนี่ยยืนอยู่ห่างๆยังรับรู้ได้เลยสัตว์นรกต่างๆที่มาที่นี่นะครับก็จะถูกผลักลงไปให้ไปดิ้นดาวๆอยู่ท่ามกลางน้ำร้อน ซึ่งคนที่ตกลงมาในนรกแห่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกที่แบบชอบลักลอบข่มขืนลูกเมียชาวบ้านคนอื่นแบบไม่เลือกหน้าครับไฟในน้ำร้อนต่างๆก็เลยเปรียบเสมือนกับการชดเชยบาปของไฟแห่งกามที่พวกเขาได้ก่อขึ้นมาเมื่อยามมีชีวิตอยู่ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นห้องของนรกกระทะทองแดงครับซึ่งก็จะต่างกับห้องที่แล้วตรงที่ว่าตัวกระทะนี่นะครับมันเป็นทองแดงและที่นี่นะครับก็จะมีแผ่นโลหะร้อนๆวางตั้งอยู่หน้ากระทะเหล่านั้นด้วยพอสัตว์นรกต่างๆที่ทำบาปมานะครับก็จะถูกนำตัวมาวางบนโลหะร้อนๆนี้เนี่ยเสร็จแล้วก็ให้มันแนบเนื้อไปไอ้เหล็กร้อนๆนะครับก็จะทำให้เนื้อนี่เนี่ยละลายติดกับแผ่นกระดานนี้แบบดึงไม่ออกกันเลยทีเดียวแต่ยังไม่พอครับระหว่างที่พวกเขากำลังอ้าปากร้องอากอากอากอยู่เนี่ยนะครับผู้คุมนรกเนี่ยก็จะทำการตักน้ำเดือดปุดๆที่อยู่ในหม้อทองแดงนี่ครับมากรอกปากให้ทะลุถึงคอยันถึงลำไส้จนแตกพังกระจุยกระจายไปในที่สุด สาเหตุที่ว่าต้องเป็นทองแดงนะครับก็เพราะว่าแดนนรกแห่งนี้เนี่ยใช้ลงโทษสำหรับเหล่าคอทองแดงที่แบบดื่มไม่รู้จักคิดอะไรกันเลยนรกแห่งต่อมาฮะยันตปัสสนะนรกคำว่ายันนะครับก็คือคำว่ายนต์หรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยแหละส่วนปัสสนะนะครับก็คือก้อนหินฮะพอเอาสองคำนี้มารวมกันเนี่ยก็จะได้ประมาณว่าก้อนหินยนต์แต่ว่ามันจะไม่ใช่หินธรรมดาน่าจะเป็นหินขนาดใหญ่ที่เท่ากับภูเขาสองลูกเลยทีเดียวว่ากันว่าภูเขานี้นะครับมันเหมือนกับว่าจะมีกลไกเลยที่ทำให้ขยับได้ด้วยโยกไปโยกมาเคลื่อนเข้าหากันครับซึ่งตอนที่พระมาลัยได้เดินทางมาที่นี่เนี่ยท่านยมบาลก็ได้มาสาธิตวิธีการใช้ภูเขาลูกนี้ด้วยก็คือตอนนั้นนะครับก็จะมีผู้คุมต่างๆเดินพาสัตว์นรกเข้ามาในห้องที่แบบเรียงตัวหน้าภูเขานี้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วพอไปอยู่หน้าภูเขาทั้งสองลูกนี้นะครับผู้คุมเนี่ยก็จับตัวสัตว์นรกโยนลงไประหว่างสองภูเขาลูกนี้ครับและไม่ทันที่เหล่าสัตว์นรกจะลุกขึ้นมานะครับภูเขาก็ได้เลื่อนมาบีบบดซะจนคั้นเลือดออกเกลี้ยงน้ำส้มเลย ร่างกายที่แบบกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดสักพักก็แหลกสลายกลายเป็นเหมือนกับผลส้มที่แบบถูกบีบจนคั้นน้ำออกหมดแล้วครับพอหลังจากบีบเสร็จนะครับภูเขานี้เนี่ยก็จะเคลื่อนตัวแยกออกมามาอ้าปากรอรับกับเหยื่อคนต่อไปที่จะโดนผู้คุมนรกเนี่ยโยนลงมาอีก เรื่องที่น่าตกใจนะครับก็คือยมบาลได้บอกว่าเครื่องมือนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือลงโทษสำหรับผู้ที่มีกรรมเล็กๆเท่านั้นนะซึ่งพระมาลัยเนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลยอุทานมาว่าอุตะไอ้กรรมเล็กๆที่ยมบาลบอกมานี่มันคือกรรมอะไรเลยยมบาลนะครับก็เลยได้อธิบายว่านี่เป็นสถานที่ในการลงโทษสำหรับผู้ที่ประหัตประหารชีวิตสัตว์ที่น่าสงสารโดยแบบไม่สนใจคือพวกคนเหล่านี้ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยก็มักจะชอบจับสัตว์นะครับโยนลงเครื่องบดทั้งๆที่มันยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ใส่ใจเลยว่าพวกสัตว์เหล่านี้เนี่ยจะร้องกรีดร้องอะไรยังไงก็ตามพอตายมาก็เลยต้องลงมาที่นรกแห่งนี้นรกต่อมานะครับก็คือคูดนรกคูดนะครับก็คือสิ่งปฏิกูลหรือถ้าจะเรียกแบบภาษาบ้านๆนี่ก็คือครี่นั่นแหละฮะ คูดนรกนะครับจะเป็นนรกที่ตั้งอยู่ในบริเวณกำแพงเหล็กขนาดใหญ่ซึ่งข้างในตัวนรกเนี่ยก็จะมีหลุมบ่อหลายๆหลุมและจากที่แอดได้แปลชื่อไปแล้วหลายๆคนก็คงจะพอเดาได้นะครับว่าข้างในหลุมนั้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่แต่ถ้าก่อนถ้าใครคิดว่าหลายๆคนมานรกทั้งทีจะแค่มาตกครี่แค่นี้มันก็โอเคไม่ได้ทรมานเจ็บปวดแค่เหม็นๆเท่านั้นช้าก่อนช้าก่อนในหลุมเหล่านั้นมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยซึ่งก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันมักจะเกิดขึ้นเวลาเราทิ้งอุนจิไว้นานๆนั่นแหละฮะก็คือพวกหนอนครับแล้วมันก็ไม่ใช่หนอนธรรมดาด้วยนะเป็นหนอนนรกที่ตัวใหญ่เท่าช้างเลยแล้วปากของเจ้าหนอนนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะแหลมๆที่แบบใช้เจาะหินหนาๆได้อย่างสบายเลยเจ้าหนอนเหล่านี้นะครับมันก็จะแหวกว่ายในบ่อคลี่นี่แหละฮะพอเวลาผู้คุมถีบสัตว์นรกที่ทำบาปตกลงมาแมะอยู่ด้านล่างนะครับเจ้าหนอนนี่เนี่ยก็จะกรูกันเข้ามาเหมือนซอมบี้เวลาเห็นเหยื่อเลยสัตว์นรกที่เห็นนะครับก็ต่างวิ่งหนีกันแต่มันก็เป็นการวิ่งหนีที่ยากลำบากอย่างคิดสภาพเดี๋ยววิ่งบนกองขี้ที่แบบหนืดๆจุ๊บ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 อะไรเงี้ยทำให้เจ้าหนอนเหล่านี้นะครับสามารถชอนไชวิ่งตามเข้ามาได้อย่างสบายคือตัวไหนที่ไปฟาดเหยื่อก่อนเนี่ยมันก็จะใช้ปากแหลมๆมานะครับพุ่งทะลวงเข้าไปในปากของสัตว์นรกนี่แหละมุดลงไปในร่างกายหลังจากนั้นก็กินตับโซเดียมมาคอมม้ามไส้พุงซะจนแบบข้างในนั้นเนี่ยกลวงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมุดออกมาทางดากครับก็ไม่เข้าใจนะว่ามุดลงไปได้ไงด้วยความที่ว่าตัวหนอนนั้นมันขนาดตัวเท่าช้างไม่ใช่เลยเสร็จแล้วนะครับมันก็จะหันกลับมากินเนื้อของเหยื่อแล้วก็จะไปสู่เหยื่อรายต่อไปเมื่อสัตว์นรกที่อยู่ในบ่อทั้งหมดนะครับได้ เอช พี หมดแล้วเจ้าหนอนเหล่านี้เนี่ยก็จะหันกลับมากินเศษซากกระดูกที่แบบได้เหลือไว้คือกำจัดทิ้งแบบไม่เหลือซากเลยครับ ซึ่งคูดนรกนะครับเป็นนรกสำหรับคนที่ได้ไปใช้บาปในมหานรกมาแล้วคือยังมีเศษเสี้ยวของบาปอยู่แต่ก็ไม่ร้ายแรงมากไงคูดนรกก็จะเป็นเหมือนกับขุมนรกที่ใช้ขจัดเศษบาปที่เล็กๆออกไปว่างั้นเถอะ ก่อนที่จะไปนรกขุมต่อไปที่ว่าโหดกันมากกว่านี้นะฮะถ้าหากผู้ฟังคิดว่าคลิปนี้หนุกก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับผมและแอดก็ยังมี ไอ จี กับ Facebook ด้วยนะแวะกันไปได้โอเคเรามาต่อกัน นรกมะม่วงสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับสวนของชาวไร่เลยก็คือจะมีมะม่วงแบบขึ้นตรึมเลยแต่ละผลนะครับก็จะมีผลมะม่วงที่แบบสุกงอมน่ากินแต่จะเป็นมะม่วงพันธุ์พิเศษครับคือพระมาลัยที่ได้ไปเยือนนรกเนี่ยท่านได้กล่าวว่าเป็นมรกมรกกันเลยทีเดียวลิ้นพันกันโทษที เป็นมะม่วงผลขนาดใหญ่เท่าฟักแฟงแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากเลยครับซึ่งในระหว่างที่ท่านกำลังชื่นชมกับผลมะม่วงนี้เองนะครับก็ได้เห็นกลุ่มสัตว์นรกกลุ่มหนึ่งครับวิ่งเข้ามาด้วยท่าทางที่แบบ happy กระดีกระดาเลยหัวเราะไปด้วยเสียงคิกคักสนุกสนานราวกับว่าที่นี่ไม่ใช่แดนนรกเลยทางพูดกับเหล่าสัตว์นรกตัวอื่นว่าดูข้างหน้านั่นสิมีผลมะม่วงผลใหญ่ผลบักเอกเลยนี่ถ้าได้กินลูกเดียวนะก็คงจะจุกกันไปแล้วพวกเรารีบไปคว้ากันมาเถอะพอพูดจบนะครับก็วิ่งกรูตรงเข้าไปที่ต้นมะม่วงเลยครับเพื่อที่จะเก็บผลมะม่วงนี่แหละบางคนก็แบบปีนขึ้นไปบางคนก็แบบเขย่าต้นไม้แต่สักพักนะครับมันก็มีลมพัดมาฮะซึ่งก็เป็นลมที่แรงมากไม่รู้พัดมาจากไหนเอาใบมะม่วงนะครับหลุดปลิวกระจายออกจากต้นเลยโอ้ยสัตว์นรกตัวหนึ่งร้องขึ้นมาครับทำไมใบมะม่วงมันคมอย่างนี้วะเมื่อทุกคนตั้งใจดูดีๆนะครับก็พบว่าใบมะม่วงเนี่ยที่มันได้หล่นมาจากต้นมันกลับกลายเป็นใบมีดใบหอกครับหลังจากนั้นนะครับลมก็ได้พัดเอาใบมะม่วงหอบแรงขึ้นมาราวกับพายุใบมีดโกนเลยครับสัตว์นรกก็แบบวิ่งสิครับรออะไรอยู่ไอตัวที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็แบบตะโกนร้องให้พวกที่กำลังวิ่งมาแบบเฮ้ยวิ่งหนีหนีหนีแล้วพวกเรามีพายุแล้วก็ต่างจ้ำอ้าวหนีกันไปครับสัตว์นรกบางตัวนะครับก็ถูกใบมะม่วงเนี่ยเล่นงานจนซะแบบแขนขาหลุดเรียบร้อยแล้วแต่ก็พยายามหอบเอาร่างกายของตัวเองฮะกระเตงหลุดใบมีดโกนไป แต่ยังไม่ทันจะวิ่งพ้นออกจากเขตสวนนั้นครับมันก็ได้เกิดกำแพงไฟหนึ่งพุ่งขึ้นมาจากดินขวางหน้าพวกนี้เหมือนกับว่ามีวิสาที่ไหนเนี่ยมาร่ายเวทไฟวอขวางหน้าก็เลยสภาพของพวกเขาตอนนี้นะครับก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ป่าที่กำลังวิ่งหนีการไล่ล่าเสร็จแล้วก็มาเจอไฟป่าครับแต่จะย้อนหลังกลับไปก็ไม่ได้แล้วไงคือข้างหลังก็มีพายุที่แบบหอบเอาใบมะม่วงที่คมราวกับใบมีดเนี่ยเข้ามาใกล้ทุกทีพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากวิ่งลัดเลาะไปตามกำแพงไฟนี่แหละจนกระทั่งเห็นรูที่มันไม่มีไฟลุกอยู่นะครับก็เลยกระโดดพุ่งพรวดออกไปทางรูนี้คิดว่ามันแบบจะรอดแล้วแต่กลับกันมันกลายเป็นเรื่องที่เหมือนหนีเสือปะจระเข้ครับเออไม่ใช่สิปะสุดอกฮะ เพราะเมื่อกระโดดออกมาจากกำแพงไฟแล้วนะครับสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ด้านหน้าเลยนะก็คือหมานรกห้าตัวครับซึ่งมีขนาดใหญ่เท่าช้างเลยก็กระโดดตะครุบโจมตีพวกสัตว์นรกนี่แหละ เอช พี ก็หมดตามๆกันนะครับคือฉีกร่างกายคือไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วในขณะนั้นเองนะครับก็มีฝูงอีแร้งเนี่ยตัวใหญ่เท่าเรือบินมาครับแล้วก็มาไล่หมาพวกนี้ไปหมดแล้วสัตว์นรกต่างๆนะครับก็แบบอุ่นใจว่าตัวเองรอดแล้วแต่ว่าระหว่างที่กำลังอุ่นใจนี่เองอีแร้งปากเหล็กครับก็หันควับกลับมามองด้วยสายตาแดงก่ำเวลานี้คือไม่ต้องพูดอะไรทุกคนรู้กันโกยอย่างเดียวครับฝูงแร้งเหล่านี้นะครับก็มาทำหน้าที่แทนบักสุดอกที่ได้จากไปครับแทนที่จะวิ่งตามทีนี้ก็มีบินไปด้วยคือโจมตีทั้งทางดินทางอากาศเลยจนสุดท้ายสัตว์นรกทั้งหมดที่วิ่งเข้ามาในสวนนี้นะครับก็ไม่มีตัวไหนเหลือรอดไปสักตัวเลยนรกแห่งนี้นะครับก็เป็นนรกของเหล่าพรานป่าครับที่จะใช้วิธีการล่าสัตว์โดยการต้อนแบบไม่ปาณีแล้วก็เผาป่งเผาป่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้สุนัขล่าเนื้อแบบล่ากันแบบไม่มีทางหนีทีรอดเลยพอตายมานะครับคนเหล่านี้ก็เลยมาตกอยู่ในนรกขุมนี้นั่นเองเรามาต่อกันที่ขุมต่อไปดีกว่าทุสะนรกนรกแห่งนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับป้อมปราการเหล็กป้อมหนึ่งครับซึ่งเมื่อเข้าไปเนี่ยก็จะต้องผ่านประตูใหญ่ประตูหนึ่งที่ล็อกไว้อย่างหนาแน่นเลยพอเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยข้างในก็จะเป็นภาพทุ่งหญ้าเขียวขจีมีบ่อน้ำใสตั้งอยู่ตรงกลางครับเป็นบ่อน้ำที่แบบมีปูปลาว่ายอยู่ดอกบัวขึ้นแบบโบกผิวไปมาสวยงามเลย ในห้องนี้นะครับก็จะมีสัตว์นรกต่างๆมากมายที่ได้วิ่งไปดื่มน้ำแบบเฮฮาอย่างมีความสุขที่สระเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็ไปนอนตีพุงแผ่หลากลางทุ่งหญ้าอาบแดดราวกับเรื่อง Sound of Music เลยดูดูไปดูดูมานะครับห้องนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนกับห้องนรกเลยพระมาลัยท่านเองนะครับก็คงเกิดอารมณ์สงสัยไปว่าห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องนรกจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นห้องเลาส์แบบเหมือนตามสนามบินที่สัตว์นรกเนี่ยได้มาพักผ่อนกัน แต่ในขณะนั้นเองนะครับท่ามกลางสัตว์นรกที่ได้นอนตีพุงแผ่หลากันอยู่เนี่ยก็ได้มีเสียงร้องโอดอวนครวญครางขึ้นมาพร้อมกับสัตว์นรกตัวหนึ่งที่ลุกขึ้นมาแบบกลิ้งพื้นราวกับว่ามีอะไรสักอย่างอยู่ในท้องเขานะครับเวลาผ่านไปสักนิดหนึ่งครับท้องมันก็ได้แตกออกแบบเสี่ยงจงเสี่ยงจีนี่คือหลุดออกมากระจายเต็มทุ่งเลยทันทีที่สัตว์นรกตัวแรกตายไปนะครับตัวอื่นก็เริ่มมีอาการแบบเดียวกันครับก็คือร้องแล้วก็ดิ้นกระเดวกระเดวแล้วก็พบชะตากรรมเดียวกันจนกระทั่งทุ่งสีเขียวเนี่ยกลายเป็นทุ่งสีแดงแบบอย่างน่าเวทนาเลยทีเดียวถ้าใครเคยดู Happy Tree Friends นะครับอารมณ์มันจะประมาณนั้นเลย ขุมนรกขุมนี้นะครับยมบาลได้กล่าวว่ามันเป็นนรกของคนที่เคยแอบเอายาพิษฮะไปใส่ไว้ในอาหารของสิ่งมีชีวิตสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตามซึ่งไอ้ความบาปเหล่านี้นี่เองพอเขาตายไปแล้วตกนรกมานะครับก็เลยทำให้มองเห็นน้ำในบ่อนี้เนี่ยเป็นของที่กินได้ซึ่งจริงๆแล้วมันคือแกลบไฟฮะไอ้เจ้าแกลบไฟชนิดนี้นะครับก็จะเป็นไอเทมชนิดหนึ่งที่เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มความร้อนเพิ่มความร้อนขึ้นจนในที่สุดนะครับข้างในตับไตไส้พุงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับป๊อปคอร์นเลยก็คือบูมออกมา อันที่จริงมันก็ยังมีนรกอีกขุมหนึ่งซึ่งลักษณะคล้ายๆกับทุสะนรกเลยนะครับแต่จะเปลี่ยนจากน้ำใสๆในกลายเป็นอาหารสุดแสนอร่อยแทนซึ่งเมื่ออาหารเหล่านี้ที่ถูกกินเข้าไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนร่างครับกลายเป็นแบบก้อนถ่านหินเผาไหม้เอาแบบตับไตไส้พุงในตัวของสัตว์นรกตัวนั้นเนี่ยแบบกระจายกันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนรกแห่งนี้นะครับว่ากันว่ามีไว้สำหรับเหล่าข้าราชการที่ควรจะทำงานเพื่อบำรุงทุกสุขของประชาชนฮะแต่กลับทุจริตเอาทรัพย์สินข้าวปลาอาหารของประชาชนเนี่ยบำรุงบำเรอกิเลสตนเองคิดว่าแบบขอให้ชาตินี้แค่กินอิ่มท้องตลอดไปก็พอไงใครจะเดือดร้อนยังไงช่างพอเมื่อคนเหล่านี้ตายไปแล้วนะครับความเดือดร้อนของประชาชนก็เลยได้กลายมาเป็นของร้อนๆที่เขาจะต้องกินตอนอยู่ในนรกนั่นเองนะฮะ เชื่อหรือยังครับว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนสร้างสรรค์มากคือแบบนรกแต่ละอันนี่มันคิดได้นะแต่ถ้ายังไม่เชื่อนะครับก็ลองไปฟังนรกของต่างประเทศดูในคลิปสิบนรกจากทั่วโลกที่แอดได้แปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย